กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมนาย Guardian นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ นะครับหลายๆคนถามว่า cast เกม cast ยังไงฮะจำเป็นต้อง cast เกมใหญ่ๆหรือไม่ฮะจำเป็นต้อง cast เกมที่มี เกมที่ดังๆหรือไม่ครับอย่างเกม Resident Evil นะครับหรือ Silent Hill นะครับก็ไม่จำเป็นนะครับน้องมีเกมอะไรน้อง cast ได้ครับเพียงแค่น้องมีความสามารถพอไม่จำเป็นต้องมานั่งหาเกมเด็ดๆมา cast ครับแล้วมึงจะปิดไฟทำไมเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟครับเปิดให้ดูว่าเกมอะไรฮะ นะครับเกมที่เราจะเล่นต่อไปนี้คือเกมที่มีชื่อว่า Mine Sweeper นะฮะ ก็สามารถหาโหลดได้นะตาม Google นะครับก็ไฟล์ก็ประมาณสามกิกกว่านะเป็นเกมเกี่ยวกับการวางระเบิดนะครับผมก็เราสามารถ custom map ได้นะเราสามารถตั้งจำนวนระเบิดได้นะตอนตอนนี้เราเป็นนักกู้ภัยนะเดี๋ยว เรามาเริ่มเล่นดีกว่าฮะแต่ว่ามันเงียบๆนะก็ขอเพลงมันๆระทึกระทึกหน่อยแล้วกันนะจัดมา เอาละครับก็มันหรือเปล่าไม่รู้นะ กลับมาพร้อมกับความมันเลยทีเดียวครับเพลงก็มันชิบหายเหลาเย่มากเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้เรามากู้ระเบิดกันดีกว่าครับเกมระเบิดนี่ง่ายๆครับก็ คลิกครับปุ๊บครับโอ้โหไม่ตัวเลขนะครับตอนนี้เราเป็นนักกู้ภัยนะเราต้องสร้างจิตวิญญาณนักกู้ภัยเข้าไปครับตอนนี้เรากำลังพบกับระเบิดนะฮะมีหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งเท่ากับหมายความว่านะครับ มีระเบิดรอบๆนี้หนึ่งลูกนะครับรอบๆหมายเลขหนึ่งลูกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่ระเบิดแน่นอนครับปักธงครับปักธงปักธง mark ไว้ครับอย่าไปกดครับกดไม่ได้ครับเพราะว่าเราปักธงไว้แล้วนะฮะ เราล้อเลขหนึ่งนี้มีระเบิดหนึ่งลูกนะครับอันนี้แน่นอนครับเพราะมันมีอยู่อันเดียวนะฮะ อืม โอ้โอ้ยเฮีย อ้าตายโอ้มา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  เชี่ยแม่งยากว่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเราเราไป custom map เลยฮะเราไป custom map ครับเหมือน Amnesia เลยทีเดียวนะเราเอาระเบิดแค่ห้าสิบลูกพอนะฮะ ยิ่งน้อยยิ่งดีนะไอ้สกายเฮียนี่จะคุยอะไรกันนักหนาเนี่ย นะครับ เบอร์สามสองปอนปอนปอน คุยอะไรกันครับพิมพ์ไปสั้นๆว่า ไอ โอ้ย ไอหำ กวยจวย แสด พอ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  เรามาต่อดีกว่าระเบิดห้าสิบลูกโอ้โหเปิดทีนะฮะแน่นอนครับปักธงแน่แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวนะฮะ ครับอะไรของมึงอีกเนี่ย อะไรพี่ไม้ กินกล้วยไหม กินกล้วยไหม สาด ไปเข้าเรามาต่อดีกว่านะฮะนี่ก็เป็นระเบิดแน่นอนฮะหนึ่งลูกไม่ใช่นะครับหนึ่งลูกไม่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ อันนี้มีทั้งหมดหนึ่งลูกนะฮะอันนี้มีสองลูกอันนี้มีหนึ่งลูกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยมาโอ้โหเทพขนาดนี้นะครับแน่นอนครับผมเทพนะครับผมอ่าเรามาต่อเลยนะฮะอันนี้ก็หนึ่งลูกนะฮะ โงนไม่นึกว่าจะเทพอะไรขนาดนี้นะฮะดำเนินมาถึงเจ็ดลูกสุดท้ายนะครับกับสามร้อยวิผ่านไปนะฮะไอชิบหายนานจริงๆหนึ่งลูกสองลูกอืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยอ่า <laughs> ไม่ใช่อยู่แล้วนะฮะเราต้องมาตามหาระเบิดที่หลงเหลืออยู่ นะครับ หนึ่งลูกหนึ่งลูกไม่ใช่ ไม่ใช่ ห้าลูกสุดท้ายนะครับห้าลูกสุดท้ายแล้วนะฮะเรามาดูกันต่อครับหนึ่งลูกไม่ใช่โอ้ยเป๊ะเป๊ะ สี่ลูกสี่ลูก สี่ลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่มันไม่ใช่อยู่มันอยู่ไม่ได้หนึ่งสองโอ้ยยาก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  สองลูกไม่ใช่หนึ่งลูกไม่ใช่ดิอ่ะ สองลูกยังไงยังไงสองลูกนี่ไง สามลูกสุดท้าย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 ทำได้ทำได้อับดุลเอ้ยอับดุลเอ้ยทำได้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 ทุยทุยนะครับ จะอยู่ที่ไหนสามลูกสุดท้ายสามลูกสุดท้ายหนึ่งลูกไม่ใช่สองลูกใช่ สองลูกสุดท้ายสองลูกสุดท้ายเอาละครับพี่น้องทั้งหลายพี่น้องพ่อฝูงต่างมาดูรายการสุขสันต์ครับนาย Guardian อยู่นี่แล้วนั่นนาย Guardian อยู่นี่แล้วนั่นอีกสองลูกเท่านั้นจะกดโดนหรือไม่นะครับมาดูกันต่อดีกว่าดูกันต่อดีกว่ายังไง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 สกายเฮียอะไรเนี่ยสกายเฮียเนี่ย ตกลงเปียเป็นพี่ผมใช่ไหมนกกาโบยบินโอ้หากินล่าเริงแจ่มใสโอ้มึงร้องเพลงนี้กันด้วยเหรอครับ <laughs> มึงร้องกันอยู่พอดีเลยนะฮะ ก็สองลูกไม่ใช่อ่ะสามลูกว้าหนึ่งลูกสุดท้ายนะครับหนึ่งลูกสุดท้ายสุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งลูกสุดท้ายเท่านั้นเองสกายอะไรอ่ะ นะนะนะนานี้นานี้ what is นานี้ ไอ้เหี้ยอ้าวอ้าวเย้สกาย สัตว์